ณ อาคารปลูกศรัทธาวัดพระธรรมกาย อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี พระครูวิจิตรอาภากร เจ้าคณะอำเภอคลองหลวง เจ้าอาวาสวัดสว่างภพเป็นประธานสงฆ์ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สมเด็จพระปฐมบรมกษัตริยาธิราชแห่งพระราชวงศ์จักรี ปีพุทธศักราช 2568 โดยมีนางสาวอภิสรา เกตอิน นายอำเภอคลองหลวงเป็นประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมพิธี การนี้พระครูปลัดรัตนวีรวัฒน์ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย พร้อมด้วยคณะสงฆ์วัดพระธรรมกาย นายองอาจ นตธรรมนิทา โฆษกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย นางสาวบุญจันทร์บ่อไทย เลขานุการมูลนิธิธรรมกาย และผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายได้เข้าร่วมประกอบพิธีด้วย สำหรับกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจัดขึ้นตามมติมหาเถรสมาคม โดยคณะสงฆ์อำเภอคลองหลวงร่วมกับอำเภอคลองหลวง วัดพระธรรมกายและประชาชน เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้น แด่ปวงชนชาวไทยตลอดมา
กิจกรรมที่2นั้นคือการบูรณปฏิ